ควิกหาผู้โชคดีกันดีกว่ารออยู่แล้วนะครับที่สตูดิโอแจกโชคแ <ไป S 1> จกมาแล้ว96ครั้นแจกมาแล้วกับทองคำมูลค่า1ล้านบาทได้ไปพลิกชีวิตถึง2คน นัดถอยหลังสู่ปรากฏการครั้งสุดท้ายที่จะพลิกชะตาพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดิน5สิงหาคมนี้เรามีนัดกันนะพี่น้องชาวไทยอย่าพลาดเพราะรายชื่อบนกระดาษนั้นอาจเป็นคุณ ีแค่สิ้นปีแต่เขาคนนี้ไม่มีแฟนมันจะสิ้นใจอยู่ย้เขาดาวอ่ะเปลี่ยนปีแต่รักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเขาดาวกับใครก็ยังไม่รู้แต่เขาอ่ะเลิฟอยู่นะรู้อย่างเดี๋ยวมาเข้าดงเขาดาวอะไรต่อกันหลายคนนี่กลางปีอยู่จะมาเข้าดาวเลยกันตอนนี้เอามปนคนละเขาดาวกันเหรอ มันก็เป็นการเข้าดาวเหมือนกันนะคะแต่เป็นการเขาดาวเข้าสู่ล้านต่อไปอีก3วันกับกิจกรรมบ้าแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองอนวันนี้ก็เหมือนเดิมกับการแจกรถมอเตอร์ไซค์ลายลิมิเต็ดอีดิชั่นใครจะเป็นผู้โชคดีไปแจกโชคกันเลยจ้า

เป็นการลงทุนที่คุ้มสุดคุ้มจริงเพราะฝาคาราบาวแดงเนี่ยสามารถลุ้นโชคได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และลุ้นล้านด้วยนะคะยื่นราคา10บาทเท่าเดิมจ้าจกันแบบนี้นะคุณผู้ชมจะได้ร่วมลุ้นล้านต่อไปกับพวกเราในวันที่5สิงหาคมนี้นะครับไม่แน่นะไม่แน่นะเศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นเราไอเป็นคนยเพูดแบบนี้อย่าบอกนะว่า ฝาคาราบาวแดงกับคันโซคุณสองมาร่วมสนุกใช่ไหมมาคุณสอ,องเสียงเสียงแบบนี้เขาเรียกพี่พิรุษนะคะพี่พิรุษตรงไหนตรงนิ้วมือนี่แหละคะ่ะทุกตรงเลยแหละินดีด้วยนะพี่ดอกครับด้วยะะคะอย่างที่บอกเลยว,ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะวันที่5สิงหาคนนี้จะรู้ว่าใครเป็นเศรษฐีคนต่อไปเต้นตื่นเต้นเสาร์นี้แล้วจะเป็นใคร แป๊บเดียวผ่านไปอีกเดือนเลยว่าต่เต้นมากค่ะออนที่สามแล้วด้วยนะคะ,ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ